สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ 30 มีนาคม พุทธศักราช 2567 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงตัดหวายลูกนิมิตอุโบสถณวัดพระธาตุดอยเวียงแก้วอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย วันนี้เวลา 15:33 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายโดยมีนายประเสริฐจิตพลีชีพรองผู้ราชการจังหวัดเชียงรายอธิบดีผู้พิพากษาภาค 5 แม่ทัพภาคที่ 3 ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ผู้อำนวยการท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายพร้อมด้วยข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เวลา 16:22 นาทีประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินถึงยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราววัดพระธาตุดอยเวียงแก้วอำเภอเชียงแสนโดยมีว่าที่ร้อยตรีสราวุธจันทวงศ์รองผู้ราชการจังหวัดเชียงรายผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 33 และข้าราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งไปยังที่ประดิษฐานสมเด็จพระคันธาระองค์ประถม ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลัยแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการไทยที่นั่งบูชาสมเด็จพระคันธาระองค์ประถม ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงตัดหวายลูกนิมิตอุโบสถบุญชุ่มรัตนบุรีศรีธรรมราชาซึ่งนายแพทย์ประเสริฐประสาททองโอสถร่วมกับศิษยานุศิษย์และผู้มีจิตศรัทธาสร้างขึ้นเมื่อปี 2565 เพื่อเป็นสถานที่ประชุมทางสังฆกรรมของพระภิกษุสงฆ์และกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาตลอดจนถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่พระครูบาบุญชุ่มญาณสังวโรอรัญญวาสีภิกขุ อุโบสถเป็นศิลปะตามแบบล้านนาบริสุทธิ์มีพระพุทธเมตตามหาจักรพรรดิรัตนบุรีศรีเชียงแสนเป็นพระประธาน ในการนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้มีอุปการะคุณบริจาคเงินจัดสร้างอุโบสถเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึกแล้วพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยพร้อมกับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึก โอกาสนี้พระครูบาบุญชุ่มญาณสังวโรอรัญญวาสีภิกขุเฝ้าถวายของที่ระลึกแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมกับถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย วัดพระธาตุดอยเวียงแก้วเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายสร้างโดยพระครูบาบุญชุ่มญาณสังวโรอรัญญวาสีภิกขุ ซึ่งเมื่อครั้งบรรพชาเป็นสามเณรได้เดินทางมายังบ้านเวียงแก้วอำเภอเชียงแสนแล้วเห็นพื้นที่เนินเขาที่ชาวบ้านเรียกว่าดอยเวียงแก้วเป็นป่ารกและเคยเป็นที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์จึงนำชาวบ้านร่วมกันบูรณะปรับปรุงสถานที่ซึ่งเคยเป็นวัดเก่าแก่ขึ้นใหม่เพื่อเป็นศูนย์กลางแสดงธรรมของพระครูบาบุญชุ่มโดยได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี 2566 ปัจจุบันวัดพระธาตุดอยเวียงแก้วมีพระสงฆ์สามเณรจำพรรษา 20 รูป โดยวันนี้มีราษฎรจำนวนมากเดินทางมาจากพื้นที่อำเภอต่างๆของจังหวัดเชียงรายและจังหวัดใกล้เคียงตามพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองและเครื่องแต่งกายประจำชาติพันธุ์อาทิ ลัวไทลื้อคะฉิน จีนยูนานรวมทั้งจากจังหวัดท่าขี้เหล็กสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาซึ่งแต่งกายด้วยชุดประจำชาติพันธุ์ไทยใหญ่พร้อมใจกันมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทและเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้อง ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กองแพทย์หลวงสำนักพระราชวังร่วมกับโรงพยาบาลและหน่วยสาธารณสุขแจกจ่ายพิมพ์เสนน้ำผ้าเย็นพระราชทานพร้อมทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานประกอบอาหารปรุงสุกใหม่พระราชทานแก่ผู้ที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างความปลื้มปิติแก่ราษฎรอย่างหาที่สุดมิได้ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราววัดพระธาตุดอยเวียงแก้วประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งไปยังท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานประกาศนียบัตรและรางวัลเรียนดีแก่นักเรียนโรงเรียนจิตรลดาประจำปีการศึกษา 2566 วันนี้เวลา 14:38 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังศาลาภกาภิรมย์โรงเรียนจิตรลดาในการพระราชทานประกาศนียบัตรและรางวัลเรียนดีแก่นักเรียนชั้นอนุบาลประถมศึกษามัธยมศึกษาและระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพประจำปีการศึกษา 2566 โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนนักเรียนใหม่พร้อมผู้ปกครองและครูใหม่ปีการศึกษา 2566 เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัวและพระราชทานเข็มโรงเรียนจิตรลดาแก่ครูที่ปฏิบัติหน้าที่ครบ 25 ปี จากนั้นพระราชทานเกียรติบัตรรางวัลแก่นักเรียนระดับอนุบาลที่มีพัฒนาการดีและมารยาทดีพระราชทานเข็มและเกียรติบัตรรางวัลเรียนดีสำหรับนักเรียนระดับประถมศึกษาที่มีผลการเรียนดีตลอดปีการศึกษาพระราชทานเข็มเรียนดีตลอด3ปีสำหรับนักเรียนระดับมัธยมศึกษาและพระราชทานประกาศนียบัตรแก่นักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพและนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ต่อจากนั้นพระราชทานเข็มและเกียรติบัตรรางวัลเรียนดีแก่นักเรียนระดับมัธยมศึกษาและระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพแล้วพระราชทานเกียรติบัตรแก่นักเรียนที่ชนะการประกวดแข่งขันด้านวิชาการกิจกรรมกีฬาและทุนการศึกษาประจำปีการศึกษา 2566 แก่นักเรียนระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาและประกาศนียบัตรวิชาชีพอาทิ นักเรียนที่ได้รับเหรียญรางวัลจากการแข่งขันทางวิชาการระดับนานาชาติการประกวดดนตรีไทยสอนทองรางวัลชนะเลิศการแข่งขันเทนนิสการแข่งขันขี่ม้า โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสสำเร็จการศึกษา พร้อมกันนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทเกี่ยวกับหลักการทำงานแก่คณะครูนักเรียนและนักศึกษา โรงเรียนจิตรลดาก่อตั้งขึ้นตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อปี 2498 ด้วยมีพระราชประสงค์ให้พระราชโอรสและพระราชธิดาทรงพระอักษรร่วมกับนักเรียนทั่วไปเพื่อให้เข้าพระทัยในสิ่งแวดล้อมและวิถีชีวิตที่ต่างกันให้รู้จักวางพระองค์ได้ถูกต้องโดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานบริหารโรงเรียนตั้งแต่ปี 2526 2506 ต่อมาทรงขยายการจัดการศึกษาประเภทอาชีวศึกษาและจัดตั้งโรงเรียนจิตรลดาสายวิชาชีพเพื่อเปิดโอกาสทางการศึกษาส่งเสริมพัฒนาการศึกษาวิชาชีพสร้างเยาวชนที่เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนและครูโรงเรียนจิตรลดาเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2567 เป็นภาษาต่างๆจำนวน 7 ภาษาได้แก่ภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสภาษาเยอรมันภาษาสเปนภาษาจีนและภาษาญี่ปุ่น ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระราชทานเกียรติบัตรแก่สมาชิกค่ายพัฒนาสมาชิก To Be Number One สู่ความเป็นหนึ่งรุ่นที่ 30 ในวันปิดค่าย วันนี้เวลา 18:29 นาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังเดอะพายรีสอร์ทจังหวัดปทุมธานีพระราชทานเกียรติบัตรแก่สมาชิกค่ายพัฒนาสมาชิก To Be Number One สู่ความเป็นหนึ่งหรือ To Be Number One Camp รุ่นที่ 30 ในวันปิดค่าย ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการประมวลภาพกิจกรรมและนิทรรศการบอกเล่าความรู้สึกของสมาชิกที่เข้าร่วมค่ายกำหนดจัดขึ้นปีละ2 ครั้งในช่วงปิดภาคการศึกษาเพื่อมุ่งเน้นให้เกิดการพัฒนาพฤติกรรมและทักษะรวมถึงความสามารถในกิจกรรมสร้างสรรค์ จากนั้นพระราชทานเกียรติบัตรแก่สมาชิกค่ายรุ่นที่ 30 ซึ่งเป็นสมาชิก To Be Number One ในสถานศึกษาชุมชนและสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนทั้งจากกรุงเทพมหานครและจังหวัดต่างๆที่เข้าร่วมกิจกรรมตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 29 มีนาคม 2567 จำนวน 494 คน แล้วทอดพระเนตรวิดีทัศน์กิจกรรมค่ายและการแสดงความสามารถของสมาชิกอาทิ การแสดงเทควันโด บีบอยโดยเป็นการพัฒนาทักษะทางร่างกายอารมณ์จิตใจและสังคมอย่างถูกต้องและเหมาะสมโดยมีอาจารย์หรือผู้ฝึกสอนที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านและเป็นไอดอลฝึกฝนแบบไม่กดดัน หลังจบการแสดงผู้แทนสมาชิกกราบทูลรายงานความรู้สึกเกี่ยวกับการเป็นสมาชิก To Be Number One ที่ทำให้เรียนรู้และได้รับการพัฒนาทักษะต่างๆเช่นการเป็นผู้นำซึ่งจะได้นำความรู้ประสบการณ์ไปถ่ายทอดแก่น้องๆ To Be Number One ต่อไป พร้อมกันนี้สมาชิกกล่าวคำปฏิญาณตนและร่วมกันทำท่าทางประกอบเพลงบ้านเกิดเมืองนอนและเพลงในโครงการ To Be Number One ได้แก่เพลงรักเมื่อพร้อมและเพลงเป็นหนึ่งไม่พึ่งยา ในการนี้ทรงร่วมกิจกรรมกับสมาชิกด้วยแล้วพระราชทานพระดำรัสความว่า
พวกเราน่ารักมากๆเลย รู้จักที่จะปรับตัวในการอยู่ร่วมกัน ไม่มีเงื่อนไข ไม่มีการแบ่งแยก ที่สำคัญดีใจมากที่บอกว่า to be number one ทำให้พวกเรารู้สึกเป็นครอบครัวเดียวกัน ผูกพันกัน สิ่งเหล่านี้ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้ภายใน 5-6 วัน ที่พวกเราได้เริ่มรู้จักและอยู่ร่วมกัน แต่มันก็เกิดขึ้นแล้ว และน่าจะเกิดขึ้นได้เฉพาะกับพวกเราเท่านั้น เพราะพวกเราคือสมาชิก To be number one คนรุ่นใหม่ ที่ไม่ได้คิดและทำเพียงเพื่อตัวเอง แต่เพื่อผู้อื่น ในชมรม ในชุมชน และในสังคมด้วย อยากให้พวกเราปรบมือให้กับตัวเอง เราปรบมือให้กับตัวเองที่เราเชื่อมั่นในการเปลี่ยนแปลงและสามารถพัฒนาตัวเองให้เก่งและดีได้
ทั้งนี้จากการติดตามสมาชิกรุ่นที่ผ่านมาพบว่ามีพัฒนาการที่ดีขึ้นในหลายด้านและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงบำเพ็ญพระกุศลสังฆทานอุทิศถวายสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ วันนี้เวลา 9:03 น.สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงบำเพ็ญพระกุศลสังฆทานอุทิศถวายสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ซึ่งคณะศิษยานุศิษย์จัดขึ้นทุกวันเสาร์สุดท้ายของเดือนนับแต่ปีสิ้นพระชนม์เมื่อวันเสาร์ที่ 27 สิงหาคม 2531 เป็นต้นมา สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์เป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 18 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์มีพระนามเดิมว่าวาดวาสโนประสูติเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2440 และสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2531 สิริพระชันษา 91 ปีทรงเป็นเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามยุคที่ 4เป็นสมเด็จพระราชอุปัธยาจารย์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระอุปัชฌายะของสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ปัจจุบันโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสถาปนาพระอัฐิสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณวสนมหาเถระสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2562 ตลอดพระชนชีพทรงประกอบพระกรณียกิจเพื่อการพระพุทธศาสนาคณะสงฆ์และประเทศชาติเป็นอเนกประการ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2567 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 1 ถึง 3 เมษายน 2567 และขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยด้วยบทว่าพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าโดยให้ระลึกย้ำๆซ้ำๆต่อเนื่องได้ในทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพระหว่างวันที่ 1 เมษายน 2567 เวลา 8 นาฬิกาถึงวันที่ 3 เมษายน 2567 เวลา 8 นาฬิกา ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ